ค่ะสวัสดียามบ่ายนะคะ ทานอาหารอิ่มกันแล้วหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โต้ตอบหน่อย พร้อมแล้วค่ะ เก่งมาก ทักทายกันหน่อยค่ะ จะได้ไม่หลับนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนอะไรคะ
สว่างดอนแดงค่ะ
เยี่ยมค่ะ สว่างดอนแดงเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ทักทายเลยค่ะ โรงเรียน เดี๋ยวขออนุญาต เมื่อเช้าความที่พูดเร็ว จนลืมแจ้งโรงเรียนที่เราจะต้องออกไปตรวจอาหารกลางวันนะคะ ซึ่งเป็นนโยบายของสพฐ.นะคะ เป็นการตรวจของปีงบประมาณ 2566 นะคะ ก็มีโรงเรียนต่อไปนี้ที่เป็นโรงเรียนโชคดี ที่เราร่วมกับสพฐ.จะออกไปตรวจเรื่องของอาหารกลางวันนะคะ แต่ส่วนวันที่นั้นยังกำหนดไม่ได้ รอสพฐ.กำหนดมาให้นะคะ ก็จะเป็น1โรงเรียนบ้าน ตระแสง โรงเรียนบ้านสวาย โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ โรงเรียนหนองโตง สุรวิทยาคม โรงเรียนเมืองสุรินทร์ อนุบาลสีขอ บ้านดงเค็ง บ้านดู สิริราชวิทยา และบ้านสแลออนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนที่โชคดีนะคะ ที่เราจะออกไปตรวจโรงเรียนตรวจเกี่ยวกับอาหารกลางวันนะ ส่วนโรงเรียน 32 โรงที่เราจะออกนะคะ ก็ มี 32 โรง แต่มีบางโรงเรียนที่เราจะเลื่อนวันที่นะคะ ก็จะมีบ้านโคกมะเมียนกับบ้านตะแบก อันนี้เลื่อนออกเพราะว่ามาติดอบรมตรงนี้ คือตารางการอบรมเนี่ยเราทำเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ที่เราจะกำหนดแผนการตรวจสอบนะคะ โคกมะเมียนก็จะเป็น 26 มกราตะแบกก็จะเป็น 27 มกรานาสม 8 พฤศจิกานะคะ แล้วหงหนองกก 11 พฤศจิกา โดนอองก็จะเป็น 2 กุมภา โดนอองเป็น 3 กุมภานะคะ โคกอารักษ์ 15 พฤศจิกา ปราสาทตราดมิตรภาพที่ 58 เป็น 31 มกราแล้วก็จะเป็นโคกปราสาท 2 กุมภานะคะ แล้วก็เป็นแสลงพันธ์บุญเยิง 22 พฤศจิกา โคกยาง 25 หนองกัว 24 โคกสำโรง 29 นะคะ ตรงนี้ ก็มีการปรับแผนนะคะ โรงเรียนใดที่ออกตรงกับวันพุธ เราก็จะเลื่อนไปเป็นวันศุกร์ เพราะว่าทุกวันพุธเนี่ย ทางเขตเราจะต้องมีการประชุมผอ.กลุ่มทุกวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อนออกไป เราจะออกตรวจโรงเรียนทุกวันอังคาร พฤหัส ศุกร์นะคะ ส่วนในเดือนธันวากับเดือน มกราเนี่ย เดี๋ยวตารางออกมาแล้วเราจะแจ้งโรงเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เข้ามาเท่าไหร่แล้วคะ 365 มาฟังระบบการควบคุมการเงินหน่วยงานย่อยหน่อยนะคะ รอเพื่อนอีกสักนิดนึงค่ะ คราวนี้ในระหว่างที่เราออกตรวจสอบ โรงเรียน อันนี้เราตรวจของปีงบประมาณ 65 66 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตรวจค่อนข้างเรามีตรวจสอบภายใน 3 คน เพราะฉะนั้นการเจาะลึกของเราเราจะเจาะลึกเข้าไปในละเอียดนิดนึงนะคะ โรงเรียนก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ เราก็รอคนที่เข้ามาในระบบเดี๋ยว อีกสัก 5 นาทีดีไหม หรือจะไม่ทัน ตอนนี้เข้ามาเท่าไหร่แล้วคะ 365 อ่ะ คราวนี้ก็ เงินอุดหนุนที่ได้เพิ่มขึ้นมา ทราบได้แล้วเนาะ ทราบแล้วนะคะ อุปกรณ์การเรียน เริ่มจ่ายกันแล้วหรือยังคะ โยกมาจากไหน ตัวอย่างการโยกเงินให้แล้ว โยกมาแล้ว ลงบัญชียังไง บวกด้านหนึ่ง ลบด้านหนึ่ง เป็นบัญชีคู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ เราขอเชิญคุณ รัตดาวัลย์ ไชยานะคะ ที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวระบบการควบคุมการเงินหน่วยงานย่อย พ.ศ. 2544 นะคะ ระบบนี้นะคะ เป็นระบบบัญชีง่ายๆ ที่ เป็นรูปแบบที่ทางกรมบัญชีกลางเขาทำระบบไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ยาก พี่รัตดาวัลย์ ไชยาก็มาเป็นผู้ตรวจสอบภายในเขตพื้นที่เราสดๆใหม่ๆเลย เดิมพี่รัตดาวัลย์เนี่ยทำงานอยู่กรมสรรพากรนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่สพม.สพม.ระบบการควบคุมการเงินหน่วยงานย่อยก็ไม่เหมือนของเรานะคะ ใช้ระบบ 2515 จะเป็นสมุดเงินสด จะเป็นมีเงินสำรองจ่ายนะคะ แต่ว่าในสมุดในส่วนของเรามันจะเป็นระบบหน่วยงานย่อยที่ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก เพราะฉะนั้นพี่รัตดาวัลย์ก็ได้ทำคู่มือตรงนี้ไว้ให้เสร็จเรียบร้อยสดๆใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวจะแขวนไว้ที่เว็บที่หน่วยตรวจสอบภายในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ระวัตร พร้อมแล้วนะคะค่ะ ขอเชิญคุณรัตดาวัลย์ ไชยาเลยนะคะ พี่ดาของเรานะคะ จะให้มาให้ความรู้ทางด้านการลงบัญชีของโรงเรียนนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษา และก็สวัสดีผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายเราจะมาเรียนรู้เรื่องการจัดทำบัญชีตามระบบการควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย พศ 2544 นะคะ กระบวนการในการปฏิบัติงานการเงินในสถานศึกษานะคะ ระบบการควบคุมหน่วยงานย่อย พศ 2544 นะคะ ไม่ใช่ระบบบัญชีนะคะ แต่เป็นระบบที่จัดทำขึ้นเพื่อควบคุมเงินในสถานศึกษา ซึ่งระบบดังกล่าวกำหนดให้จัดทำทะเบียนคุมเงินแทนสมุดเงินสด โดยกระบวนการในการควบคุมก็จะเป็นดังนี้นะคะ สถานศึกษาจะมีเงินที่เกี่ยวข้องด้วยอยู่ 3 ประเภทนะคะ ก็คือประเภทแรกเงินงบประมาณ ที่ 2 เงินนอกงบประมาณ และเงินรายได้สถานศึกษานะคะ เอกสารงานบัญชีที่ต้องจัดทำนะคะ เรามาดูประเภทแรกก่อนนะคะ เงินงบประมาณนะคะ เงินงบประมาณเงินจะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ จะได้รับจัดสรรหรือโอนมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับ หลักฐานประกอบการเบิกจ่ายนะคะ เจ้าหน้าที่จะต้องลงทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกก่อนนะคะ แล้วก็ส่งมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เมื่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ก็จะดำเนินการวางฎีกาเบิกจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์ต่อไปนะคะ เมื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจ่ายเงินแล้วก็จะแจ้งมาที่โรงเรียน เจ้าหน้าที่ก็จะมีหน้าที่นะคะ บันทึกในช่องหมายเหตุในทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกนะคะ ว่าเขตได้จ่ายเงินให้เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์แล้วเมื่อวันที่เท่าใดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องเงินนอกงบประมาณนะคะ เงินนอกงบประมาณนะคะ เมื่อเราได้รับแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะต้องบันทึกลงในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ ตามประเภทหรือวัตถุประสงค์ของเงินนั้นๆ เมื่อบันทึกเสร็จเราก็นำยอดรวมณวันสิ้นวันนะคะ มาจัดทำรายงานเงินเหลือประจำวัน ในกรณีที่มีการจ่ายเงินนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับหลักฐานประกอบการเบิกจ่าย เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำมาลงในทะเบียนคุมหลักฐานการจ่าย เพื่อออกเลขบจ.หรือบค.ก่อนนะคะ เมื่อได้เลขบจ.หรือบค.แล้ว ก็นำมาลงในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณตามประเภทเงินนั้นๆ แล้วสิ้นวันก็สรุป เงินคงเหลือตามทะเบียนคุมเงินนอกประมาณ มาลงในรายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ ส่วนเงินประเภทสุดท้ายนะคะ เงินรายได้แผ่นดิน เงินรายได้แผ่นดินที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนที่พบเห็นส่วนมากก็จะเป็นดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยเมื่อได้รับแล้วนะคะเราก็นำมาลงในทะเบียนคุมเงินรับ และนำส่งเงินรายได้แผ่นดินค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จเราก็พาสรายการไปยังรายงานคงเหลือประจำวัน ในกรณีที่มีการนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน เจ้าหน้าที่ก็มาบันทึกในทะเบียนคุมเงินรับและนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน แล้วไปลดยอดในรายงานคงเหลือประจำวันค่ะ เรามาดูขั้นตอนการจัดทำบัญชีตามระบบควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อยนะคะ ทุกสิ้นปีงบประมาณนะคะ เจ้าหน้าที่บัญชีจะต้องจัดทำบันทึกขอปิดบัญชีนะคะ เพื่อสำรวจยอดเงินคงเหลือว่ามีเงินคงเหลือแต่ละประเภทเท่าไหร่ เพื่อจะยกยอดไปในปีงบประมาณถัดไปนะคะ ในการจัดทำบัญชีก็ให้จัดทำเป็นปีงบประมาณนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนกันยายนค่ะ และสำหรับการจัดเก็บเอกสารก็ให้จัดเก็บเป็นปีงบประมาณค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เมื่อเราได้ยอดเงินคงเหลือแล้ว ก็วันที่ 1 ตุลานะคะ เจ้าหน้าที่จะต้องบันทึกขอเปิดบัญชีนะคะ เสนอผู้บริหารสถานศึกษาว่ามีเงินคงเหลือที่ยกมาจากปีก่อนเท่าไหร่ แล้วก็นำยอดคงเหลือดังกล่าวนะคะ มาลงในทะเบียนคุมเงินของแต่ละประเภทนะคะ เมื่อลงทะเบียนคุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้จัดทำรายงานคงเหลือประจำวันในวันนั้นด้วยค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่บัญชีนะคะ ได้รับหลักฐานการรับเงินนะคะ ก็ให้บันทึกในทะเบียนคุมเงินประเภทเงินที่ได้รับนั้นๆนะคะ เช่นเราได้รับเงินอุดหนุนรายหัวประถมศึกษา ก็ให้บันทึกในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณนะคะ ประเภทเงินอุดหนุนรายหัวระดับประถมศึกษานะคะ โดยช่องแรกนะคะ วันที่วันเดือนปีนี้ก็ให้ระบุ ตามสำเนาใบเสร็จรับเงินนะคะ ช่องที่2ก็จะเป็นที่เอกสารให้ใช้เลขในสำเนาใบเสร็จรับเงิน แต่ว่าจะต้องมีคำว่าบร บร แล้วก็ตามด้วยเล่มที่เลขที่ใบเสร็จรับเงินนะคะ ช่องที่3จะเป็นช่องรายการ ช่องรายการคือเราได้รับเงินอะไรมา เราก็บันทึกในช่องรายการเหมือนได้รับเงินอุดหนุนรายหัวประถม เราก็บันทึกว่า รับเงินอุดหนุนรายหัวประถมค่ะ ช่องที่4เป็นช่องรับ เราก็ใช้ใส่จำนวนเงินที่ได้รับลงไปค่ะ แล้วก็ผ่านไปยังช่องที่6คือเงินคงเหลือ ในกรณีที่ วันที่1ตุลาเรามียอดเงินยกมาในช่องที่6เราจะต้องเอายอดเงินคงเหลือที่ยกมามาบวกกับเงินที่เราได้รับเพิ่ม แล้วก็ มารวมไว้ในช่องที่6นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายนะคะ เช่นหลักฐานการซื้อวัสดุการศึกษานะคะ ก็ให้บันทึกในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนรายหัวระดับประถมศึกษานะคะ ช่องแรกก็จะเป็นวันเดือนปีก็ให้ระบุวันเดือนปีที่จ่ายเงินนะคะ อันนี้ก็ยึดตามหลักฐานใบเสร็จรับเงินของเจ้าหนี้นะคะ ในช่องนี้ก็คือวันที่ตามใบเสร็จรับเงิน วันที่ที่เราลงจะต้องตรงกับวันที่เราเบิกเงินจากสมุดเงินฝากด้วยนะคะ 3 อย่างคือตรงนี้ต้องตรงกันค่ะ แล้วช่องที่2ช่องที่เอกสารนี้เราจะใช้ตามทะเบียนคุมใบสำคัญที่เราออกก็คือบจ.หรือบค.ที่เราออกแล้วก็นำมาลงตรงนี้ค่ะ ช่องที่3เป็นช่องรายการก็เราจ่ายเงินอะไรไปแล้วก็เขียนรายการนั้นไปค่ะ ช่องที่4จะเป็นช่องรับเราไม่ต้องลงนะคะ เราไปที่ช่องที่5เลยคือช่องจ่ายเงินก็ใส่จำนวนเงินไป แล้วช่องที่6ก็ช่องเราจะต้องเอาเงินคงเหลือที่ยกมาลบออกจากจำนวนเงินที่เราจ่ายไปนะคะ เหลือเท่าไหร่ก็ระบุไว้ในช่องที่6นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการจัดทำทะเบียนคุมนะคะ ทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิก ทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิก ใช้ในกรณีบันทึกควบคุมหลักฐานจากเจ้าหนี้นะคะ ที่เราส่งไปเบิกที่สำนักงานเขตนะคะ เรามาดูแบบฟอร์มกันนะคะว่าหลักฐานทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ ทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกนะคะ ช่องแรกนะคะ วันเดือนปี วันเดือนปีตรงนี้เราจะลงวันเดือนปีที่เราได้รับ เอกสารหลักฐานจากเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์นะคะ ช่องเจ้าหนี้นี้ก็ลงรายชื่อคนที่ขอเบิกนะคะ ประเภทรายจ่ายก็ เราลงถ้าเบิกค่ารักษาก็ลงค่ารักษาพยาบาล ค่าเช่าบ้านหรือค่าการศึกษาบุตรนะคะ ก็ลงตามประเภทที่ขอเบิกนะคะ อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วก็จำนวนเงินที่ขอเบิกนะคะ สำหรับช่องลายมือชื่อผู้รับหลักฐานก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับหลักฐานในห้องการเงินหรือห้องธุรการนะคะ แล้วก็วันที่ส่งส่วนราชการคือวันที่เรานำเอกสารหลักฐานนี้มาส่งนะคะ ทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกก็คือจะมีประโยชน์ในการที่เราจะใช้ในการควบคุมว่ารายการที่เราส่งเบิกแล้ว เราจะตรวจสอบได้ว่าเขตได้เบิกเงินให้รายการไหนบ้าง หรือว่าถ้ารายการไหนหล่นหายเราก็จะได้ตามได้ทันค่ะว่าเอกสารเราได้ส่งแล้วไปอยู่กับใครค่ะ ต่อไปนะคะมาดูทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณนะคะ ทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณใช้ในกรณีที่เงินที่อยู่ในสถานศึกษานะคะ ก็ จะเป็นเงินที่ได้รับโอนจากสพฐ หรือว่ารับบริจาคหรือว่าได้รับเงินจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณนะคะ ก็จะมีอยู่สอง 2ประเภท2ชนิดนะคะ คือชนิดรับจ่ายช่องเดียวนะคะ ชนิดรับจ่ายช่องเดียวจะใช้ในกรณีที่ไม่มีการยืมเงินนะคะ ก็เช่น หลัก เช่นเงินเกี่ยวกับการจ่ายค่าหนังสือเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน หรือว่าค่าเครื่องแบบนักเรียน และก็เงินหักหน้าที่จ่ายนะคะ ส่วนมากรายการพวกนี้จะไม่มีการยืมเงินนะคะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งจะเป็นชนิดรับจ่ายหลายช่อง ชนิดรับจ่ายหลายช่อง ใช้ในกรณีการรับจ่ายที่มีการยืมเงินนะคะ ที่พบส่วนใหญ่ก็จะเป็น เงินอุดหนุนประเภทรายการอาหารกลางวัน หรือว่าเงินอุดหนุนรายหัว หรือกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียนนะคะ ซึ่งโครงการต่างๆพวกนี้จะมีการยืมเงินเพื่อไปใช้จ่ายก่อน บ่อยค่ะเรามาดูทะเบียนคุมนะคะ อันนี้เป็นทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณแบบ ชนิดรับจ่ายช่องเดียวนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของประเภทค่าใช้จ่ายรายหัวนะคะณวันที่1ตุลานะคะ เราก็จะ ลงวันที่1ตุลาแล้วก็ช่องรายการจะเป็นยอดยกมานะคะ แล้วยอดยกมาก็ จำนวนเงินก็ใส่ในช่องเงินฝากธนาคาร เรายกมา 9,000 ก็ใส่ 9,000 แล้วใน กรณีที่เรามีการจ่ายนะคะ ในช่องวันเดือนปี ก็วันที่ก็ใส่ตามหลักฐานประกอบการจ่ายนะคะ เลขที่เอกสารบจ.หรือบค.ที่เราออกนะคะ แล้วลงรายการอันนี้เป็นค่าวัสดุ แล้วก็ลงรายการจ่ายอันนี้ 5,000 นะคะ เราก็เอา 9,000 มาลบ 5,000 ก็เหลือยอดคงเหลือในเงินฝากธนาคาร 4,000 ค่ะ ต่อไปเรามาดูทะเบียนคุมเงินนอกประมาณ เงินนอกงบประมาณประเภทรับจ่ายหลายช่องนะคะ ตรงนี้จะเพิ่มตรงช่องจ่ายนะคะ จะเพิ่มตรง ลูกหนี้กับใบสำคัญมานะคะ สำหรับวันเดือนปีนี้ รับมาเราก็จะบันทึกเหมือนกันนะคะ ก็คือ วันที่1ตุลารายการยอดยกมาจำนวนเงินก็อยู่ในช่องเงินฝากนะคะ รายการนี้สมมติวันที่10นะคะ เรามีการยืมเงินนะคะ แล้วก็ที่เอกสารเราจะลงบย.ก็คือใบยืมนะคะ แล้วก็รายการก็ใส่ไปว่าใครยืมเงินนะคะ ก็จะมาลงในช่องลูกหนี้เงินยืม 2,000 บาท แล้วก็มาลดยอดเงินคงเหลือตรงช่องเงินฝากธนาคารนะคะ เหลือ 5,000 บาท ถ้าลูกหนี้ ได้ส่งใช้เงินยืมนะคะ ในวันที่ 20 นะคะ ลูกหนี้ส่งใช้เงินยืมนะคะ ก็เราจะมาลดยอดตรงช่องลูกหนี้นะคะ 2,000 บาทนี้ก็ปิด วงเล็บไว้แล้วก็ ลงในช่องใบสำคัญนะคะ เป็น 2,000 แต่ว่าช่องเงินคงเหลือจะไม่กระทบนะคะ เพราะว่าเราลดยอดไปแล้ว ในตอนที่เรายืมนะคะ ต่อไปนะคะมาดูทะเบียนคุมการรับและนำส่งเงินรายได้แผ่นดินนะคะ ทะเบียนนี้ใช้ควบคุมการรับและนำส่งเงินรายได้แผ่นดินประเภท ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารประเภทเงินอุดหนุนหรือว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารอาหารกลางวันหรือขายแบบรูปรายการหรือขายพัสดุครุภัณฑ์นะคะ ต่อไปนะคะ ทะเบียนคุมใบสำคัญจ่ายทะเบียนคุมใบสำคัญจ่ายจะใช้ควบคุมการจ่ายเงินทุกประเภทนะคะ แล้ว ก็คือที่เราออกบจ.หรือบค.นั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นทะเบียนคุมใบสำคัญจ่ายนะคะก็บจ.หรือบค.เราไม่ได้ ซีเรียสอะไรนะคะอยู่ที่โรงเรียนจะกำหนดนะคะเพราะว่าเห็นว่าบางโรงเรียนใช้ระบบบัญชีคือระบบบัญชีจะเป็นผู้ออกให้เลย อันนี้แล้วแต่โรงเรียนนะคะแต่ว่าวันเดือนปีก็เรียงตามหลักฐานที่เราจ่ายไปนะคะ แล้วก็บจ.บค.นี่ตามโรงเรียนนะคะแล้วรายการเราจ่ายค่าอะไรเราก็ใส่ไปตามนั้นนะคะก็จำนวนเงินก็ไล่ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณนะคะเพราะว่าใน1ปีเราก็จะมีอยู่1เล่มนะคะใช้ตั้งแต่ตุลาจนถึงกันยาค่ะ ต่อไปนะคะทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณประเภทเงินฝากนะคะ ทะเบียนนี้ใช้ในกรณีที่โรงเรียนมีการนำเงินฝากส่วนราชการผู้เบิกหรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเช่นเงินประกันสัญญานะคะ ซึ่ง เดี๋ยวขอดูทะเบียน รูปแบบนะคะรูปแบบ ทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณประเภทเงินฝากนะคะ ตัวอย่างนะคะลำดับที่1อาจจะเป็นค่าก่อสร้าง ห้องน้ำประเภทเงินก็เป็นประกันสัญญาการรับเงินก็ตามที่เราลงใบเสร็จรับเงินนะคะวันที่1กรกฎาคม63เอกสารก็บร7อันนี้ตามใบเสร็จของเรานะคะจำนวนเงินคือ 8,750 ช่องการนำฝากก็คือวันที่เรานำไปฝากสำนักงานเขตหรือส่วนราชการนะคะคือวันที่1กรกฎาคมแล้วบฟ.คือใบนำฝากนะคะจำนวนเงินแล้วก็ในวันครบกำหนด สมมุติว่าอันนี้เป็น2ปีนะคะก็วันครบกำหนดก็คือ1กรกฎาคม65สมุดคู่ฝากจะใช้ในกรณีที่นำเงินไปฝากส่วนราชการเราจะต้องนำสมุดคู่ฝากไปที่สำนักงานเขตด้วยแต่ว่าทะเบียนคุมเงิน นอกงบประมาณเงินฝากนะคะอันนี้จะเก็บไว้ที่สำนักงานหรือที่โรงเรียนเองนะคะ ต่อไปนะคะ รายงานเงินคงเหลือประจำวัน รายงานเงินคงเหลือประจำวันให้จัดทำทุกวันที่มีรายการรับจ่ายเงินและทุกสิ้นเดือน โดยระบุประเภทของเงินและยอดเงินคงเหลือในแต่ละประเภทให้ชัดเจนนะคะ การจัดทำบัญชีนะคะ ให้จัดทำให้เป็นปัจจุบันนะคะ เมื่อรวมเงินจากทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณทุกประเภทนะคะ มาสอบยันกับรายงานคงเหลือประจำวันคือสองบัญชีนี้จะต้องเท่ากันนะคะ การรายงานในทุกสิ้นเดือนนะคะ ให้รวมยอดเงินรับจ่ายคงเหลือในทะเบียนคุมเงินทุกประเภท แล้วก็จัดทำรายงานคงเหลือประจำวันณวันสิ้นเดือน พร้อมจัดส่งรายงานคงเหลือประจำวันณวันสิ้นเดือนนี้นะคะ ไปให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะคะ เพราะว่าเขตจะใช้ในการตรวจสอบว่าโรงเรียน อย่างแรกก็คือ ถ้าโรงเรียนไหนส่งก็ประมาณการได้ว่าโรงเรียนนั้นจัดทำบัญชีได้เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตรวจสอบช่วยตรวจสอบความถูกต้องของการจัดทำบัญชีไปด้วยค่ะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่บัญชีนะคะ จัดทำงบหน้าหลักฐานการจ่ายเงินประจำเดือน แนบท้ายด้วยหลักฐานประกอบการจ่ายเงิน และก็จัดทำรายงานผลการใช้จ่ายประจำเดือนนะคะ เสนอผู้บริหารสถานศึกษานะคะ เพื่อผู้บริหารสถานศึกษาจะได้รู้ด้วยว่าในเดือนนี้เราจ่ายอะไรไปบ้าง มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเท่าไหร่ค่ะ และในทุกสิ้นวันนะคะ ให้ตรวจนับเงินสดคงเหลือในมือนะคะ จำนวนเงินสดคงเหลือในมือจำนวนเงินสดคงเหลือตามสมุดเงินฝากธนาคารทุกเล่มนะคะ แล้วก็สมุดคู่ฝากและสัญญายืมหรือเอกสารแทนตัวเงิน จะต้องตรงกับรายงานคงเหลือประจำวัน เมื่อตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วก็ลงลายมือชื่อรับรองในรายงานคงเหลือประจำวันค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินนะคะ เมื่อสิ้นเวลารับจ่ายเงินประจำวัน ก็ให้ตรวจสอบจำนวนเงินรับจ่ายกับหลักฐานการรับจ่าย ถ้าถูกต้องแล้วก็ลงลายมือชื่อกำกับในรายงานคงเหลือแล้วค่ะ แล้วก็เสนอผู้บริหารต่อไปค่ะสำหรับระบบการควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย พ.ศ. 2544 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ